โอ้ย อยากให้ทางเส้นนี้ฮอดบ้านนาโมงเดะเนาะ วัยสรุ่นนี่เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องป้องปายไปสองแม่ลูกลุย
ล่าสุดบ่ฮอดเฮือนอีกแล้วพี่น้อง
เว้ากันว่าแนวใดนะ อืม เบิ่งดูพ่อใหญ่นะเลาแข็งแรงอีหลี แม่ของคืองามแท้
มาดักห้องนักขนาดครับ
มา พ่อใหญ่ลงไส นักร้องพร้อมใด ไปต่องานที่สองแล้วเป็นหยัง พี่น้องตลาดแลงบ้านบึงท่ง
นั่นแหละเตาบ้านเบิ่นทุ่งนั่นแหละเตาบ้านเบิ่นทุ่ง
ย่างนำหน้าแหน่ สบายดีทุกคน คืองามแท้บ่ของนี่บ่ หึ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ได้
แม่
ตัวละสิบพันจ้า กะหรี่ดักแด้ ได้กิริดักแด้
ยังบ่ทันสุกเดะเนาะ
รีบได้จ้ะ ต้องมาขั่วก่อน
เอาตัวนี้
อาจจะถ้วย
สองถ้วย
สวยแล้วไง สิบสิบพันกีบ
อืมเอาอันนี้เอามากิน
แต่คนก็มาขายขั่วใส่ใบกูดว่าสิ
แถวบ่ฉีดบ่ไทยเนาะ
บ่มัก
ไปห้ามเด้อ
เอาเอาเอาตัวขาวบ่สาว เอาจะถ้วยเนาะ เอาเงินให้หนู ตัวสิบพัน
ไป ผักกะเดามีอยู่จักผู้ใดเอามา กูลืมกิน
หวานอิหยังวะบัวลอย บัวลอย
ซี้นหมู
มันบ่มี
โลเท่าใดเบาะ
สิบพันเพียงสิบพัน
อืม กูสิได้ซื้ออยู่บ่วะ
สิบพันกีบ
หวานว่าซั้น
ไปทางไหนก็เห็นแต่ย่างตลาดตลาดบ่เคยซื้อจ้ะค่ะ
หวานฉ่ำ <coughs> โน
ใจเด้อ
ฉันย่างคู่มือแต่บ่เคยเห็นเจ้า
ไปค่ะ ไป
สิบพันกีบ
เป็นตาแซ่บ อ้าว สิได้ไปบ่มอยู่นะคันแนวนี้ อีเอื้อย เอื้อยมึงบ่อยากซื้อข้าวโพดแหน่บ่ <coughs> ย่างไปก่อนเดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน อย่าฟ้าวเอา พี่น้องป้องปายข้อยว่าข้อยสิซื้อหมู เพราะว่าโลละ เท่าใดเกาะ
ยังเนาะเจ๊เนาะ
เจ้
ซอยหนึ่งวันโอหนึ่งฮะ
พู้นน่ะพ่อค้าจั่งแม่นปากหวาน เบิ่งดู เอาแม้
ซอยนะแม่แอปเปิ้ลโลโลเช่าหาซื้อซอยนะแม่เจ๊
ลุย นั่น
บังขามเขาไม่ได้มามันเบิด
ทุ่มสุดตัว มีเท่าใดโอนออกให้เบิด
โอนออกมาโลด
อืม
โอนมา ซื้อไปสัก
มึงอย่าไปยอม
สามโล โลสิบห้าเจ๊เอ้ย
อื
เอาโลหนึ่งเนาะ
ม อืม
ฮะ
เว้าเป็นเนาะพ่อค้าร้านนี้
ดู
มึง
สาวสาวเขาอยู่กับเมียเขานะสาวโลด
เมียก็ช่างกว่ามึงอย่าไปสน
เอาโลหนึ่งหรือสอง
อือ
อันนี้โลสามสิบจากทานาโลเท้าอันนี้เกียรติเกณฑ์นัมเบอร์วัน
ธรรมดาเลยเนาะ ธรรมดา
ของแท้
บ่ เอามะม่วงมาแล้วไปกิน สู่กูมักกินส้ม
เรื่องมากเรื่องมาก
เจ้เหมาว่าซั้น
เจ๊เหมาสองโล โลเดียวมันอย่างอื่นเนี่ยเจ๊จ้ายังมาฮอดเอาหน่วยใหม่หน่วยใหญ่ๆจ้า
<laughs> กูน่ายพ่อค้าร้านนี้เด้อีเอื้อย มึงสิตาย มึงสิตายนำคารม
ตายเลยนะมันจะตายเนี่ยเจ๊
เออ มึงสิตายนำคารมพ่อค้า
จกรัวๆค่ะ
เออ โจกออกมารัว ๆ ค่ะ โอนออกไปรัว ๆ
ขอบมุกขอบใจหลายๆนะเจ๊เด้อ
อ
ขอบใจืขอบใจ
ม เออ
มื้อหน้าเขาอยู่พักนะเด้อเด้ฮะ
ไส
ฮะเด้ฮะเตียงว่าง
โอ้ย เว้าคือข้อยสิมาคุมื้อนี่ ข้อยว่าข้อยอยากได้ อั่น ซี้นหมูพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิถามเบิ่งก่อนร้านนี้
เพื่อนพี่น้องที่ลุยลูก
เมื่อกี้น่ะโลเก้าสิบพันกูจนหงายหลังมึงเอ๊ย
โอ้ยทางนั้นก็มีโซนสปา
เออ นี่ ๆ มาถามอั่น ถามอั่น ซี้นหมูก่อน
ยินบ่หัวแข็งคืออีแขก
<coughs>
หัวแข็งได้ ซี้นหมูโลเท่าไรบ่ ฮะ ซี้นหมูโลเท่าไร กินหมูโลเก้าสิบ
อืม
โลโล
หอยอีเอื้อย พี่ ๆ ๆ ตรงมุมนี้ น้ามึง มึงว่าบ่พ่อค้าร้านเมื่อกี้นั่น คุ้นคุ้น จั่งว่าแบบ เขาไปขายตามงานใหญ่ใหญ่บ่จัก เด้นี่หนูดอกผักกาดน่ะ แบบว่าตัวที่เราปลูกหั้นเดะ
ของเรากำลังเริ่มเป็นดอกของเรานะ
หนู เขาเจ้าสะกิดกันหยังวะ เอ้ย
ข้าวโพดนี่คุณอา
ของเรายังบ่ทันเป็นหมาก มึงเป็นตาสิแก่แท้ เด้ โอ๊ย ซื้อไปซื้อผักกาดดาว <chuckles> นี่ ๆ เอาตัวต้มแล้วเป็นหยัง
เขาซื้อแล้วได้มากระโพดสลีนะนี่เด้สองสี่หาเท่าไรนะเขาซื้อหมากละ
ซื้อตัวดิบหรือตัวสุก
กล้องเขาได้นี่
หาได้หำนี่เด้
ตัวดิบน่ะห้าฝักซาวพัน
อันนั้นกล่องละซาว
เฮาไปไปเอาเฮาไปไปเอาหน่วยละหา
อันนี้กล่องละซาวนี่
อันนั้นก็สิบบ่แม่นบ่
อันนี้เป็นกองบ่
เป็นกอง
อันนี้มาปิ้งเลย
เอ
เออ
อหลายขาย
ก็ใหญ่คือ
แต่มันเคยเห็นแนว
หลาย
กัน
นี้เด้อเฮ้ย
โอเคอยู่ก็โอเค
บ่ได้บอก
เออก็ซ้ำกัน
ตัวนี้คือสิบอกมาเลย
น้ำอีก
โคตรหวานเรื่องโคตรเขาละบาด
แต่มันสิได้บ่ได้ว่ามันแมงมันแมง
ว่าสิบ่เอา ว่าสิบ่ซื้อ
เลือกเอาแต่หมากใหญ่
ก็ลงมาเพราะว่า ลุยเต็มที่
เจ้าได้แล้วหมูนะเฮายังว่าแล้วเฮาบ่อยากลง
บ่ บ่เอาดอก เหี้ย ตัวนี้พังงามเดะนี่ข้าวโพดนี่ นี่ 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 งามอีหลี
ก็งามทางนี้ก็งาม
น่ะ กล่องละสามพัน เว้าเป็นพ่อค้าอาหาร เอื้อยมึงสิเวียนมาหาพ่อค้าผลไม้อีกมึงตายเลยนะ
บ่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 
มึงสิตายญ้อนคารมเขานะ พี่ ๆ ย่างไปพี่
ไปไปโซนพู้น
ยังเนาะพักงามๆเด้อ
มะพร้าวก็มี
<chuckles> เสร็จเรียบร้อย บ่ได้ขาย กูอยากกินอยู่ กูหักบ่กินดีกว่า เดี๋ยวมันสิขึ้น
ปิ้งแห้งอุ๊ยว่า
หาแนวกินนะ หาแนวกินแปลกแปลกดู หนูมึงย่างไปเบิ่งปลาดูมันมีปลาหยังแหน่นะ
อันนี้
หอย
เออ
โอ๊ย ปลานิล
ไปก่อน
หาเบิ่งร้านอีกบ่
หนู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  ปลาดุกนาบ่
โลเท่าใด
แสนเช้า ถุงหาสิบก็มี
อันนี้ปลาขะแยง
ลูกครึ่งโลก็ได้
โลแสน
ปลาขะแยงเนาะ
กล้องละสิบปลาขะแยงน้อย
ไม่ใช่ไปหาเบิ่งปลาดุกก่อนปะ คิดว่า กูคิดว่าหมูมันสิถูก แพงกว่าอยู่ปากช่อง ในไสเขาเจ้าเฮ็ดเป็นถุงน่ะ
แม่นบ่ตัวนี้
ถามถามถามว่าถุงเท่าใด
ถุงเท่าใดบ่
อุ๊ย มีฮอดเทาพี่น้องป้องปาย เทาเทาเทา
กำเดียวหลายหมากอยู่เฮ้ยหาพันกี่
เอาสลีแดงนะ ก็มาชื่อสลีขาวไง
ปลาดุก
อาจากการ
<clears throat>
เอาไหมได้
บ่ไปเบิ่งพู้นไปเบิ่งพู้น ไปเบิ่งในคุนะ ไปถามเบิ่งว่าเท่าใด ให้เลาติดให้ครึ่งโลก็ได้เอาหกสิบ
ตายแหละ
อยากได้เท่าไรอยากได้ครึ่งโลก็ได้
เอาครึ่งโลให้เราก็ได้ ตัวที่มันยาวน่ะอย่า เราเมือไกลอย่าเอาให้เราเด้อตัวมันยาวอะเด้อ ได้สมอลเล่ บ่เขาเจ้าใช้เบ็ดบ่นี่
ป้าจุดน้องจ้า
อ๋อ
แต่เย็ดบ่ได้เนาะ ครึ่งโล ตีหนึ่งตัวหนึ่ง หกสิบพันนะ ใช่บ่น้ำ
มีอยู่หกสิบน่ะ อืมเอาไปก่อน
ปลาดุกบ่ได้ฮักเงี่ยงค้างเมี่ยนเพิ่งก็ได้
มีมื้อใดแหน่บ่ตลาดนี่
วันอาทิตย์ มีวันเดียว
อ๋อมีวันเดียวเนาะ
มันก็มีหลายบ้าน
วันจันทร์คามเฒ่าเนาะ
เผา
โดยโดย
เผา
โอ้บ้าน โอ้บ้านขามเฒ่านี่หลายมื้ออีหลี
ก็มีบ้านดอนแยง
อ๋อบ้านดอนแยง
เออ
อ๋อ วันพุธดงดอกไม้เนาะ ไปไป กินนั่นแหละกูบ่ได้กินแล้ว
ขอจอดอะไรยายนะ
โอวัลติน
โดยโดย โอเลี้ยง
อืมมาเลาะ มาเลาะเที่ยวต่างบ้านต่างเมืองนี่ก็ม่วนดี
ว่า ว่าอยากได้ปลาดุกคุยเอานะ
เอาแล้ว
เอาละ
โดย
เออ
เฮ็ดนางฟ้า
ซื้อน้ำแน่
ซี้นควายบ่
ชานมเน็ตมากแน่นะเด้อ
คือแดงแท้
ขายดี
กางเกงก็สิหลุดดากอยู่ โอ๊ย จักแม่นเดะ อยากกินสลัดเดะ หากหยุดดีกว่า เอา มาเอานะแม่ ราคาเดียวกัน <laughs> ให้ข้อยซื้อร้านนี้แหน่บอกเลาไปติ
ไอ้ก็ซื้อห้านี่ก็ซื้อมาพ่วงน้ำเจ้าแล้ว
อืม
จะบอกได้นี่ก็เป็นอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นน้องเจ้านะ
ตกลงจะซื้อของหรือจีบว่าวเดียวนี่
อันนี้ซ้ายโสดบายซ้าย
เอื้อยมึงเป็นเจ้ อั่น เจ้าของ อั่น ร้านไปเลยเป็นหยัง โสด
โอ้ยซอยคายได้ยิง
อืม โบ้ เย้ย <chuckles> โอ๊ย
อ่าขาย
ไปไสก็
คุณอาเมื่อก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเมื่อน้ำลาย
ไปไสก็ เพราะฉะนั้นแล้วมึงโอนออกมาจากบัญชีมึงน่ะ โอนออกมารัวรัว มึงอย่าจ่ง
ย่างก่อนละเด้อ
เออ
โดยอย่างก่อน
มันหวานอยู่
อ่าหมายถึงพี่อ่ะซื้อมานั่นโลนึงเลยไอเนี่ย
ผู้นั้นยุบ ผู้นี้หยิบ อิหยังเขาเจ้าเฮ็ดหยังในนี่
โลแล้วเบิ่งดูติดเบิ่งดูผู้บ่าว
เฮ็ดเต่าบ่
เตาแม่นล่ะโลสองกรัมจะเอาละครึ่งละ
อีเอื้อย อีเอื้อยเข้าไปเบิ่งเต่าปะ บ่อนเราจอดรถน่ะ
ตาบัน
เตาเขาเจ้าปั้นปั้นเตาแล้วบ่แม่นเตาแล้ว
ก็นั่นแหละ
เออ
ตาบันเป็นพง
แต่ว่า
แม่นแม่น
มันสิมีแบบว่าเขาเจ้าขายในแบบนี้เฉพาะอยู่บ่ หรือว่าเขาเจ้าสั่งบ่
เขาเจ้าก็ปั้นไว้เขาเจ้าสั่งแน่
บ่แม่นอันนี้บ่ที่
อืม
เออนี่แหละมันก็มีหลายเฮือนเด้เขาเจ้าเฮ็ด
สองโลมันน่ะซื้อสองโลแล้วเนี่ย
ฮะ
มันมันซื้อออกสองสองโลซื้อซอยได้ดอกกับซื้อกับว่าว
อืม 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 <laughs> โอ้โกย บ่ได้ธรรมดา อืม หมากถั่วอิหยังอันนั้นคือเป็นจั่งซั้นคุณแม่
กินง่าย
เด้ กูเห็นแนวกินแล้ว
ขายแนวได้แม่นี่
สี่สิบหน่วยหกพัน
ขาย หนึ่งหกพันคุณอาเป็นหน่วย
หน่วยละสิบบาทหั้นแหละ คันแม่นเงินบาทก็ดาย
เอาจักหน่วยไข่ไข่ลูกเนาะบ่แม่นไข่ขาวเนาะ
สี่เอาสี่
ไข่ลูกมีลูก
มึงเอาลูกหนักหนักเด้อลูกหนักหนักเด้อลูกใหญ่ใหญ่นะ
แจ่วใส่ถุง
นั่นลูกใหญ่ใหญ่เออ อืมมันก็เลือกลูกใหญ่ใหญ่แล้วเป็นหยัง เอ้า หาแล้วบัดนี้
สรุป
หกห้าหกห้าสามสิบโอเค
เท่าไหร่ของเขา
หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะธุรกิจของหมู่บ้านก็เป็น ปั้นเตาหล่อเตา เตาดังถ่านเรานี่แหละ โอ้อยู่พู้นก็มี โอ้ซื้อบ่ได้ดอกกูย้านมันแตกเนาะ เมือน่ะ อื้อรถเต้นพอดีแตก หกสิบอันนี้สามสิบพอดีเก้าสิบ ไป เมือพี่น้องบัดนี้อีแม่อยู่ไสวะ เมือก่อนเด้อพี่น้องขอบใจหลายหลายเบิดทุกคนที่ติดตามตอนแรกเราว่าเราสิซื้อหมูแต่ว่า รู้สึกว่ามันแพงกว่าทางเรา ก็เลยบ่ซื้อดีกว่า <laughs> ว่าสิบ่แวะว่าสิบ่ซื้อ ผัดซื้อ ออกมาจากงานตั้งแต่เก้าโมงบ่ตอนนี้บ่ายสามเมือฮอดเรือนก็พู้นแหละ เกือบหกโมง บ่ได้เฮ็ดหยังพอดี